มึงตั้งใจจริงๆมึงก็ทำได้นี่หว่า
กูโดดครบตามที่มึงบอกแล้วมึงจะสอนกูได้ยัง ฮะ
มึงบอกเหตุผลกูหน่อยดิ ว่าทำไมกูต้องสอนมึงด้วยวะ
เอา ก็กูเฮ็ดตามที่มึงบอกแล้วเด้
อะไรนะ
ก็กูทำตามที่มึงบอกแล้วไง ก็กูอยากเก่งขึ้นบ้างอ่ะ ไม่งั้นนะคงจะโดนกระทืบตายสักวันแน่ๆอย่างน้อยกูจะได้ป้องกันตัวได้ ไม่ว่าจะไอ้พวกบนเวทีหรือพวกพี่ว่าว กูอยากสู้กับเขาได้บ้าง เอ้ย เฮ้ย มึงดูสายตาที่จริงใจของกูสินะสอนกูเถอะ
เออ มึงจะเริ่มเรียนวันนี้เลยหรือไง มึงกลับไปนอนพักกันเถอะ พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม ไว้ไปเจอที่ถนนร้างแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยว มึงรู้ได้ไงวะ ว่าตอนกูแอบกระโดดอ่ะกูอู้อ่ะ Yes! Woohoo!